สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นกันค่ะ มาดูส่วนประกอบกันค่ะ ไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไป จากนั้นก็ผัดให้กระเทียมของเราออกสีเหลืองและมีกลิ่นหอมเล็กน้อยค่ะ ใส่ไข่เป็ดฟองโตของเราลงไปค่ะ ไข่แดงใหญ่มาก จากนั้นก็ผัดนะคะ ให้ไข่สุกค่ะ นี่ค่ะ ไข่ของเราได้ที่แล้ว จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ผัดให้วุ้นเส้นเข้ากันกับไข่เล็กน้อยค่ะ จากนั้นมาปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาล ผงชูรสเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเราเข้ากันค่ะ ใส่ผักกาดที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดนะคะ ให้ผักกาดของเราสุก แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เพราะผักกาดมันสุกง่าย จากนั้นใส่มะเขือเทศ ตามด้วยขึ้นฉ่ายค่ะ แล้วก็ผัดเล็กน้อยนะคะ ผัดให้พอผักสลดก็พอค่ะ ใส่พริกที่หั่นไว้ลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันให้ผัดของเราดูน่ารับประทานขึ้นนะคะ จากนั้นก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นของเรา น่ากินมาก ไปกินกันเลย